ค่ำวานนี้ เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นายคิมเชพง เอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีประจำประเทศไทย ซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้ง เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ต่อจากนั้นเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยคณะ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนมูลนิธิ ทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร มทส โครงการทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร มทส เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำริให้ดำเนินการ โดยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ และเงินที่ราษฎรทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย โดยเสด็จพระราชกุศล มาจัดตั้งมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารขึ้น โดยเรียกโดยย่อว่ามทส ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยทรงเป็นองค์ประธานกรรมการมูลนิธิที่ผ่านมามูลนิธิได้จัดสรรทุนพระราชทาน เพื่อให้นักเรียนที่มีฐานะยากจน มีความประพฤติดี มีความสามารถในการศึกษา จากทุกจังหวัดทั่วประเทศ ได้รับโอกาสในการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สายสามัญ สายอาชีพ จนถึงปริญญาตรี หรือเทียบเท่า พร้อมจัดให้มีระบบการดูแล และพัฒนาศักยภาพนักเรียนทุนพระราชทานบ่มเพาะให้มีทัศนคติที่ถูกต้อง ดีงาม มีจิตอาสา ช่วยเหลือสังคม โดยไม่หวังผลตอบแทน ซึ่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบัน มีนักเรียนนักศึกษาได้รับพระราชทานทุน มทส แล้ว จำนวน สิบห้า ทุน รวม สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ราย เป็นเงินทุนพระราชทานจำนวน เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท
ขออนุโมทนาในกุศล ขอขอบคุณในน้ำใจ แล้วก็ จะได้เงินจะได้ใช้ประโยชน์ ในกิจการของมทส เพื่อการศึกษาและอนาคตของ เยาวชนต่อไป
คณะผู้เข้าเฝ้าห้องวอ